ความลึกลับในป่าดงพงไพรไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าปัจจุบันยังแฝงไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังหาคำตอบและข้อพิสูจน์ไม่ได้ บางคนก็เชื่อบางคนก็ว่างมงายแล้วแต่ความคิดถ้าว่ายังไม่เคยพบเจอหรือว่าเข้าไปสัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วล่ะก็ย่อมมีความคิดที่แปลกแยกกันออกไปเป็นเรื่องธรรมดา ตาธรรมแกเป็นพรานที่หากินอยู่ในผืนป่ามาทั้งชีวิตแม้จะมีลูกหลานเต็มบ้านและหันไปทำมาหากินโดยการทำไร่ทำสวนกันจนหมด แต่แกก็ยังรักที่จะเป็นพรานแบกปืนสะพายย่ามเข้าป่าอยู่แบบนั้นจนอายุล่วงเข้า50กว่าก็ยังไม่เคยเจอกับเรื่องลึกลับอะไรแม้แต่อย่างเดียว ได้ยินแต่ว่าคนนั้นเจอคนนี้พูดคนโน้นเล่าให้ฟังแต่ก็ไม่เห็นมีใครจะมีหลักฐานให้เชื่อถือได้แม้แต่คนเดียว รวมทั้งเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังต่อๆกันมามากมายแต่แกก็ไม่เคยจะเชื่ออะไรสักอย่างเพราะไม่เคยเจอมาด้วยตัวเอง จนผ่านไปหลายปีก่อนที่ตาธรรมแกจะเลิกอาชีพเป็นพราน ด้วยคำขอของลูกหลานเพราะเห็นว่าแกแก่มากแล้ว และนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แกต้องเลิกอาชีพการเป็นพรานไปก่อนกำหนดที่ตั้งใจไว้นั่นก็คือหลังจากที่แกแบกปืนสะพายย่ามเข้าป่าไปเป็นปกติในผืนป่าใหญ่และขุนเขาสุดลูกหูลูกตาที่เห็นมาตั้งแต่เล็กจนโตแกก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่เข้าไปเหยียบย่ำเพราะเมื่ออยู่ในป่ามักจะเจอกับสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ไม้สัตว์ป่าหรือว่าแมลงแปลกๆที่หายาก ยกเว้นแต่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติอย่างที่บอกเอาไว้ว่าแกไม่เคยเจอมาก่อนหลายครั้งก็มักจะชอบเข้าป่าลึกเปลี่ยนที่หมายไปเรื่อยๆมุ่งหน้าเดินเท้าเข้าไปจนกว่าจะใกล้ค่ำถึงจะหาที่มัดห้างขึ้นเป็นที่พักและครั้งนี้แกก็ได้เดินเท้าข้ามขุนเขาไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นพื้นที่ที่พรานน้อยคนนักจะข้ามไปถึงเพราะไม่มีความจำเป็นอะไร เนื่องจากว่าในทุกพื้นที่ของผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์กว้างใหญ่ไพศาล พร้อมกับขุนเขาที่ทอดยาวออกไปหลายๆลูกติดกัน จะมีทั้งพืชพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าให้ล่าอยู่มากมายเพียงพออยู่แล้วอยากจะล่าอะไรก็มีให้ล่าทุกอย่างหรืออาจจะมากกว่าผืนป่าอื่นๆด้วยซ้ำแม้ว่าจะเกิดและเติบโตจนเป็นพรานที่อยู่ในผืนป่าแห่งนั้นแต่ตาธรรมแกเองก็ยังไม่เคยข้ามเขาลูกนั้นมาก่อนแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อสำรวจและหาที่เหมาะได้ก็ปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้มัดห้างจนเสร็จเรียบร้อย มองสำรวจอยู่ด้านบนนั่งห้างของตนเองยังไม่ทันจะค่ำ ก็เผลอหลับไปแบบไม่รู้สึกตัว ด้วยความอ่อนเพลียอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนที่ตะวันสายโด่งของอีกวันทำให้ตาธรรมแกตกใจมากเพราะไม่เคยหลับแบบเป็นตายแบบนี้มาก่อนไม่มีสะดุ้งไม่มีแม้แต่รู้สึกตัวอะไรเลยมันผิดปกติและสัญชาตญาณของพรานเป็นอย่างมากเป็นแบบนี้ไม่ดีแน่เพราะอาจจะเกิดอันตรายขึ้นแบบไม่รู้ตัวแม้จะอยู่บนนั่งห้างก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ร้ายได้โดยเฉพาะกับงูเหลือมเพราะว่าผืนป่ามันหนาแน่นจนแทบจะติดติดกันด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่มีมากกว่าผืนป่าด้านนอกแต่ก็โชคดีที่ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้น แต่กลับรู้สึกว่าแปลกตากับผืนป่าที่เห็นอยู่ด้านบนเพราะว่าก่อนที่จะเผลอหลับไปผืนป่าไม่ได้เป็นอย่างที่แกเห็นต้นไม้แต่ละต้นดูสูงใหญ่และแปลกตาไปมากบางต้นก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรไม่เคยพบเคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนแม้ว่าแกจะรู้จักต้นไม้ในป่าทุกชนิดหรือแม้แต่ทุกอย่างที่อยู่ในผืนป่าที่เห็นบางต้น ใบมันก็ใหญ่โตหนาพอที่จะเอามาทำเป็นร่มกันแดดกันฝนได้เลยทีเดียว บางต้นก็มีใบเล็กเรียวยาวเป็นวาห้อยโยงเยียงลงมามีสีสันแปลกตาก็มี มัวแต่เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งล่อตาล่อใจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน จนไม่รู้สึกหิวแต่กลับรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากกว่าเดิมแต่ตาธรรมแกเข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะแกได้หลับนอนมาเป็นเวลายาวนาน แต่ท่ามกลางบรรยากาศที่น่าลื่นลมกลับไม่พบเห็นสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียวแกจึงได้ตัดสินใจที่จะลงจากนั่งห้างเพื่อจะเดินสำรวจไปให้ทั่วหรือไม่ก็หาที่มัดห้างขึ้นใหม่เผื่อว่าจะได้เจอสัตว์แปลกๆให้ล่า สะพายปืนและย่าม ปีนลงไปเพียงแค่ระยะหน่อยเดียว ก็ต้องสะดุ้งโหยงเพราะเกือบจะโดนเสือลายพาดกรขย่ำขาเขาให้ต้องรีบปีนไปกลับขึ้นมาที่เดิมด้วยความตกใจ เป็นพลานมาทั้งชีวิตเจอเสือมาก็มากแต่ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ที่เกือบจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันไม่รู้ว่ามันมาแอบซุ่มอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ทั้งที่ก็สำรวจมองดูอย่างดีแล้ว และที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นก็คือ นอกจากหลายสิ่งหลายอย่างที่เห็นแปลกๆและใหญ่โตมากแล้ว ไอ้เสือลายพาดกรตัวนี้มันก็ใหญ่โตไม่แพ้กัน ดูจากลำตัวน่าจะยาวกว่า8 ศอกซึ่งผิดธรรมชาติไปมากกับสัตว์ป่าทั่วๆไปที่เคยเห็น แกก็เลยยกปืนยิงสวนลงไปแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่ามันให้ถึงตาย เพียงแค่ต้องการจะให้มันตกใจและหนีหนีไปให้พ้น แต่เสียงปืนกลับไม่ได้ทำให้มันสะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใด ก็เลยเล็งยิงเข้าไปที่หัว หมายว่าจะฆ่ามันเสียเลย จะได้ถลกเอาหนังที่ใหญ่โตของมันกลับไปจะได้ไม่เสียเที่ยวด้วย สับไกปืนเสียงดังระเบิดตูมกระสุนก็พุ่งลงไปประทะเข้ากลางแสกหน้าของมันดังเพลง ไม่เพียงแค่เสียงดังเพลงที่กลางกระบาลของมัน มันยังทำท่าทางยืนเฉย เล่นเอาตาทำตกใจสุดขีด จากคนที่ไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่เหนือธรรมชาติมาก่อนกลับต้องมาเห็นมาเจอด้วยตัวเองเข้าจนได้แต่กระนั้นแล้วก็ยังไม่เชื่อสายตาของตนเอง ล้วงเอากระสุนในย่ามยัดใส่ลำกล้อง ยิงลงไปอีกนัดเสียงดังสนั่น ก็เกิดเสียงดังเพลงอย่างดังขึ้นมาอีกครั้งเหมือนกับครั้งแรกและทำให้มันร้องคำรามขึ้นโดยความโมโหจนแก้วหูแทบแตกเพราะเสียงของมันดังมากทุกอย่างมันผิดธรรมชาติไปหมดทำให้นึกถึงคำพูดของคนเฒ่าคนแก่ที่แกไม่เคยเชื่อมาก่อนในชีวิตของการเป็นพรานนั่นก็คือเรื่องเสือสมิงที่กระสุนปืนไม่สามารถที่จะยิงมันเข้าได้ เมื่อเจอเข้ากับเหตุการณ์แบบนั้นก็ทำให้ตาธรรมแกรู้สึกกลัวขึ้นมาจับใจ ตนเองก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรที่จะสามารถฆ่าเสือสมิงได้ มีหวังต้องมาตายอยู่บนนั่งห้างแบบนี้แน่เพราะไปไหนไม่ได้ดูท่าว่าหากมันไม่ได้กินแกเป็นอาหารมันคงจะไม่ไปไหนแน่เพราะในผืนป่าแถบนี้ยังไม่เห็นว่าจะมีสัตว์ป่าให้เป็นเหยื่อมันสักตัวเดียว แต่อีกอย่างที่ยังโชคดีก็คือแกไม่ได้มีความรู้สึกหิวหรือว่ากระหาย ทั้งข้าวห่อเนื้อแห้งและน้ำก็ยังอยู่ครบตั้งแต่เข้าป่ามาเมื่อวาน แต่กลัวว่าข้าวจะบูดเน่าเสียก่อน ก็เลยรีบกินเข้าไปจนหมดส่วนน้ำยังเก็บเอาไว้ในยามที่กระหายเพราะมันยังไม่รู้สึกอะไรกินเสร็จค่อยคิดหาทางออกเอาตัวรอดทีหลังแต่สุดท้ายก็คิดหาทางออกไม่เจอ จนเริ่มรู้สึกท้อแท้ และปลงในชีวิตเพราะคิดว่าคงจะต้องมาตายอยู่ในป่าเป็นแน่เพราะความดื้อรั้นไม่เคยเชื่อเรื่องที่ปู่ย่าตายายเคยบอกหากว่าสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องวิชาอาคมจากพ่อหรือปู่ของแกมาบ้าง ที่ก็เคยเป็นพรานรุ่นเก่าเรื่องอาคมมาบ้างไม่มากก็น้อยก็คงจะไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คิดได้แค่นั้นก็นึกล่ำลาลูกหลานอยู่ในใจเพราะคิดว่าตนเองคงจะต้องตายอยู่บนนั่งห้างนี้แน่สิ้นเสียงร้องคำรามอันแสบแก้วหูของไอ้ลายพาดกรนั่นมันก็เดินวนไปวนมาไม่ยอมหนีไปไหนสุดท้ายก็นอนหมอบรอเหยื่ออยู่ใต้ต้นไม้นั่นเอง ตาทำแกสิ้นหวังที่จะรอดออกไปจากป่านี้ได้ ทำได้แค่อยู่นิ่งๆแทบจะไม่ต้องเคลื่อนไหวให้เปลืองพลังงานเพื่อจะได้มีเวลาอยู่ได้นานมากขึ้นเสือมันอาจจะรอไม่ไหวจนหนีไปก่อนก็ได้จนเมื่อเย็นย่ำมืดค่ำผ่านไปตาทำแกก็เผลอหลับไปแบบไม่รู้สึกตัวเช่นเคย มาสะดุ้งตื่นเอากับตอนที่มีเสียงร้องเรียกว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่ทางด้านล่างพอมองลงไปใต้ต้นไม้กลับเห็นร่างของหญิงสาวไม่รู้ว่ามาจากไหน แงนมองขึ้นมาร้องเรียกแกว่าพ่อจ๋าพ่อลงมาได้แล้วเจ้าพ่อเสือมันไปแล้ว พ่อรีบลงมาเถอะจะได้รีบออกไปจากป่านี้ นั่นมันยิ่งทำให้ตาธรรมแกตกใจมากกว่าเก่า เอาแล้วไหมล่ะ ที่เคยได้ยินมาว่าเสือสมิงมันสามารถจะแปลงเป็นคนได้เป็นแบบนี้นี่เอง แกนี่เงียบไม่ยอมพูดยอมตอบอะไรด้วยจนหญิงสาวร้องอ่อนวอนอยู่พักใหญ่ว่าให้รีบลงไปก่อนที่เสือมันจะย้อนกลับมา แกก็ยังเฉยเพราะคิดว่าลงไปหญิงสาวนั่นแหละจะกลายเป็นเสือซะเอง จนมีเสียงร้องถามขึ้นมาว่า พ่อจ๋าพ่อจำฉันไม่ได้หรือจ๊ะ ฉันเป็นลูกของพ่อกับแม่ที่คลอดออกมาแล้วก็ตาย พ่อเตรียมตั้งชื่อให้ฉันว่าจันแก้วไงล่ะ คำที่หญิงสาวพูดทำเอาตาธรรมแกขนลุกซู่ นึกขึ้นได้ว่า ลูกคนแรกตอนที่แกได้กับเมียใหม่ๆคลอดออกมาแล้วก็ตาย และแกเตรียมตั้งชื่อเอาไว้ว่าจันแก้วจริงๆ เรื่องนี้ไม่มีใครรู้แม้แต่ลูกๆคนอื่นๆของแกเอง แต่ก็ยังแปลกใจว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่และสามารถเติบโตจนเป็นสาวได้ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดา ที่นี่มันที่ไหนและอีกหลายคำถามที่หญิงสาวคงจะตอบไม่ไหว ได้แต่เร่งให้ตาธรรมแกลงมาซะก่อนจะได้เล่าให้ฟังระหว่างทาง แต่เพื่อให้แน่ใจ เพราะแกคิดว่าคงไม่มีทางรอดแน่หากจะอยู่แบบนี้ต่อไปแกก็เลยถามว่าหากเป็นลูกสาวฉันจริงต้องรู้ว่ามีปานอยู่ที่ไหน หญิงสาวก็ตอบว่า มีปานสีแดงอยู่ที่หัวไหล่ด้านขวาพร้อมกับถลกแขนเสื้อให้ดู ตาธรรมถึงได้เชื่อสนิทใจ รีบสะพายปืนและย่ามปีนป่ายลงมาอย่างรวดเร็วหญิงสาวเดินนำพาตาธรรมออกไปและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าผืนป่าที่แกเข้ามานี่มันไม่ใช่มิติของมนุษย์ แกหลงเข้ามาตอนที่เผลอหลับไปพอตื่นก็หลุดเข้ามาจะด้วยสาเหตุใดนั้นหญิงสาวไม่สามารถที่จะตอบได้แต่มันมักจะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำหรือเรียกอีกอย่างว่าเมืองบางบดนั่นแหละ ยังไม่ทันที่จะพ้นออกมาจากป่าบางบดได้จู่ๆไอ้ลายตัวใหญ่มันก็โผล่พรวดออกมาขวางทางเอาไว้ ทำให้ตาธรรมแกตกใจมากแต่หญิงสาวบอกให้แกเดินตามไปเฉยๆไม่ต้องไปสนใจมัน แกเดินตามไปด้วยอาการหวาดกลัวสุดขีด ไอ้ลายเสือสมิงไม่ยอมละมันพุ่งกระโจนเข้าใส่ทันทีเช่นกัน จนหญิงสาวกระชากร่างของแกเหวี่ยงออกไปจนพ้นออกจากมิติป่าบางบทไปในที่สุดแต่แกก็ยังมองเห็นในอีกมิติที่ลูกสาวกำลังถูกไอ้ลายพาดกรเสือสมิงขย่ำอยู่ต่อหน้าต่อตา ไม่รู้ว่าจะช่วยหญิงที่เป็นลูกสาวได้อย่างไรแต่แล้วร่างของลูกสาวที่ถูกไอ้ลายเสือสมิงขย่ำตาย ก็กลับฟื้นขึ้นมาใหม่อีกร่าง ส่วนร่างที่ถูกขย่ำตายก็หายวับไป ครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่แบบนั้นไม่มีทีท่าว่าจะจบสิ้น จนในที่สุดเสือสมิงตนนั้นมันก็เหนื่อยล้าหมดเรี่ยวแรงไปเอง ก่อนที่มันจะเดินจากไปดื้อๆดูท่าทางแล้วมันคงจะเจอเรื่องแบบนั้นมาจนชินเพราะทำอะไรหญิงสาวไม่ได้ แต่ก็ได้แต่ร้องคำรามลั่น เดินจนลับตาหายไปในที่สุด ก่อนที่หญิงสาวจะโบกมือล่ำลาส่งเสียงสัญญาณว่าคงต้องจากกันไปแล้วชั่วนิรันดร ภาพนั้นก็ตัดวับไปต่อหน้าต่อตาของตาธรรม ยังไม่ทันที่ตาธรรมแกจะเอ่ยคำล่ำลาลูกสาวด้วยซ้ำ รีบเดินเท้าออกจากป่ามาจนถึงเขตหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เห็นต่างก็พากันตกใจที่แกปรากฏตัวขึ้นซึ่งตัวแกเองก็ไม่รู้ตัว ว่าตัวแกได้หายไปเป็นปีแล้วหลังจากที่เข้าป่าไปก่อนที่จะกลับมาในสภาพเดิมแบบนี้ แต่ลูกเมียก็ดีใจที่แกรอดกลับมาได้โดยที่ไม่อยากจะถามไถ่อะไรมาก แกเองก็ยิ่งไม่อยากจะเล่าอะไรให้ใครฟังเพราะต่างก็รู้กันดีว่าตาธรรมแกไม่เคยเชื่อเรื่องราวลึกลับใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้คงจะมีแต่แกเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร หรือเกิดอะไรขึ้นกับตัวแกเอง